ดันให้ดูดิ ดันให้ดูดิ เพิ่งมาฮะคันนี้ โฟวินสิบแปดแรง อ่าเดี๋ยวดันให้ดูก่อน คันนี้ว่าจะเก็บสภาพเก็บสีนะฮะ คนงานมาถอดผานก่อน อ่ะเดี๋ยวให้มันดันให้ดู เครื่องยนต์สามสูบนะครับโฟวิน เครื่องโคตรแรงอ่ะ พอพอพอ เผื่อใครหาอยู่ มีหางตัดหญ้านะครับอันนี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นผานพวนผานบุกเบิกได้หมด KUBOTA L สิบแปดศูนย์สอง ดี ที นู่นดันมาจากนู่นเลย ดันมาจากนู่นน่ะ โอ้ฝุ่นโคตรเยอะเลยว่ะ โฟวินใช้งานปกติ นู่นให้ไปดันจากตรงนู้นมา มาเช็ดหน้ากล้องสักหน่อย นั่นแหละ ดันมาเลย อ่าดูนะฮะ เต็มเต็มใบดัน เครื่องไม่มีโหลดอะ โคตรแรง โอ้ โจเลย เครื่องมีโหลดที่ไหนแล้วเนี่ย มึงทนฝุ่นได้ไงวะคนขับ โอ้โห อือหือ ฝุ่นอย่างหลาย ขออีกรอบนึง ใครหาอยู่รอเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวจะทำสีครับ นานๆเข้ามานะครับ รถสิบแปดแรงใบดันเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ใส่หางตัดหญ้าด้วยเลยคันนี้ เอาใจชาวสวนหน่อยนะครับ รถยังใช้งานอยู่นะครับ โอ้โห ดูสิ แรงตกที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ ดูเต็มใบดันจัดอะ โอ้ โคตรแรง เอา ถอย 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 ลูดกลับไปด้วย ลูดกลับไปด้วย อ่า ลูดกินดินกลับไปด้วย พอละมั้ง อิ่มยังฝุ่นนะ อิ่มฝุ่นยัง อิ่มฝุ่นยัง ไป เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นกัน เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆก่อน ให้ดู ความสวยของรถคันนี้ ไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวเลยเนี่ย เดินผ่านมา มันมาดันลินเล่นเด่นอยู่หลังร้านนะฮะคันนี้ พอพอ พอเฮ้ย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวตรงนู้นเพลงดัง เดี๋ยวตรงนู้นเพลงดัง เจ็ดบอเพลง พอพอพอกัน สลักล่วงหายป่าวะ อ่ะ หน้าไม้ขึ้นพันแปด รถ ทำสีมาจาก เอ่อ ออกร้านเก่านอก คันนุคันหน้าสวย ยางหน้าดอกดี ยางหลังดอกเดิม เครื่องโคตรแห้ง ดูดิ ยังไม่ได้ล้างเนี่ย รถเพิ่งมา เอ้ย ดูเครื่องดี เครื่องดี เครื่องดีไม่มีไอ ฝาโปงฝาโปงสภาพนี้เลย เดี๋ยวทำสี ให้รีวิวอะไรกันนะ ดูกระบอกใบดัน ปากใบดัน ยางสวย เอ้ย ดับเครื่องกันดิ นี่ เห็นไหม เครื่องแห้งอ่ะ เครื่องเครื่องแห้งจัดเลย สิบแปดแรง รถ อ่า ชั่วโมงขึ้น ยางก็ไม่สวยหน่อย แต่เป็นยางเดิม ด้านท้าย ไม่ผุนะ หลังคาด้วยนี่ หลังคาโครงคู่ ไม่ตั้งใจรีวิวนะ เห็นดันอยู่หลังร้านพอดีไง มึงปลดผานออกอ่ะ โอเค พี ดี โอ สี่สปีด โคตรน่าใช้อ่ะ เดี๋ยวเก็บสีให้ เฮ้ยไม่ ความร้อนขึ้นไหม ความร้อนก็ขึ้นดีกว่าค่อยๆขึ้นฮะ
ขึ้นปกติ
เออ ต้องเหยียบคลัตช์ปะ ไม่ต้องอ่ะดู พี ดี โอ นะ มันค่อยโยกใส่นะ อันนี้เกียร์ว่างอยู่แป๊บนึง อ่ะเกียร์ว่างปัน อ่ะใช้งานได้ อ่ะสอง สาม โอเคสามสี่ จบ เก็บเลย แล้วแต่มันจะเก็บตรงไหนฮะ ยกหางวางหางดูหน่อยมันก็ยกได้อยู่แล้วเพราะว่า ใช้ไฮดรอลิกตัวเดียวกับใบดัน วางโอเค เก็บเลย เบิ้ลดูควันดิ โอเค ปลดโฟยัง ลองวิ่ง เกียร์ท้ายนิ่มเงียบ โอ้โหแรงแรง โอ้โหฝุ่นเต็มเลย อ่ะ ฝากหน่อยครับนุรถไถมือสองศูนย์แปดสองสองสามแปดแปดสี่สี่สามนุรถไถมือสองร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี คันนี้ยังไม่ได้ตั้งราคานะครับคันนี้เพิ่งมา แล้วก็ เก็บเลย โอเค ฝากนะครับนุรถไถมือสองศูนย์แปดสองสองสามแปดแปดสี่สี่สาม ฝากกันไว้ด้วย ใครหาไปตัดหญ้าดันขี้วุ้งขี้วัวนะครับ โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ